แกก็บอกว่าไม่
เสียดายไหมไม่เสียดายก็ไม่ต้องแล้วปล่อย
ครับผมบอกแกอยู่ ว่าเลือกเลยพี่ บอกคุยกันเมื่อวานเนี่ย ยังไงก็ลงแน่ใช่ไหมพี่
กล้ากล้าหรือเปล่ากล้าไปลื้อหรือเปล่า
ฮะ
กล้าไปลื้อใกล้ไหมล่ะ
ยังไงก็ลงแน่ผมอ่ะ
แต่ถ้าช่วงฝนช่วงฝนไม่ตกอะทำได้อยู่
ครับครับ
ถ้าฝนฝนตกอะอย่าไปทำน้ำมันอมน้ำแล้วมันจะยุบวาบลงไป
ผม ผมก็บอกแกว่าตอนเนี้ยตอนนี้ฝนไม่ตกก็ทำเลยพี่ แกก็บอกว่าไม่รู้จะไปหาใครอีกอย่างก็ก็ไม่รู้แบบว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ้างเขาเรือ
รื้อเอง
แกก็พูดอย่างนี้วันเนี้ย ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนพี่ไม่มีเงินเลย มาจ้างให้เขาเรือ
งั้นก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ
ปล่อยไว้งั้นก็ ก็
ไม่เดี๋ยวเขามา ถึงหน้าแล้งฤดูแล้งเขาก็มาถมมันก็ใช้ได้ปกติ
ผมกลัวไม่ไม่ถึงหน้าแรงนะครับ
แต่แต่สำคัญไม่กล้ามาอยู่
ครับ
ให้รูนี้มันเป็นหลืบเลยนะ
ฮะใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นโพรงเหมือน เหมือนดินมันแข็งอ่ะ มันเป็นมันเป็นหลืบเป็นซอกเข้าไปเนี่ย
ครับครับ ครับครับ